ถ้าตั้งกันมันก็พอดีกับแบบ
นอนนอนเอามันบ่
นอนเอา
โอเคนอนเอา
นอนเอา
เพราะว่าเราต้องเอาจอบหาพื้นตรงนี้อีกให้มัน
อันแม่ดัดมาซ้ำซอยโจ้แล้วดัดข้องอไหมตรงปลายมันงอไหม งอ
ตรงโค้งอะต้องใส่ครับโค้งรับกันแล้วก็ลวดมา
โจ้เก่งเก่งโจ้ให้ทุกอย่างเลย ให้กันให้บ่ลงเว้ย ได้โจ้มีคนจับซอยมัน ที่เหลือมีแต่ผู้จับกล้อง
ไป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 
โอ้ไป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 เร็ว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 รู้สึกยัง
เจ้าล่ะ
ชิ้นแล้ว
โจ้เล่นมาทางนี้นี่ ยายเห็นมองนั่นเลย
ไปโดดโคมเจ้าเด้อ
ได้กิน
มานี่นะมานี่นะ
ขี่ตัวนั้นอ่ะ
อันนี้นะมานี่นะ
สักพักบ่ายนะฮะ
ตัวนั้นหมื่นกว่าบาท
ตัวนี้สามหมื่น
เขาบอกสีขาวสามหมื่นห้ามันแพงกว่าเขาบอก
สีบ่แม่นสีธรรมศาสตร์มันเนาะ
ตัวใดมาทำศาสตร์ตัวนี้ป่ะ
อันนี้
ตัวนี้ตัวพุ่น
อันนี้บ่ธรรมศาสตร์
ไอ้นู้นไอ้นู้นน่ะธรรมชาติครับ สีส้มเป็นสี standard
ว่าแสดงว่านี่เนี่ยก็ฟอกไหมมันนี่เมื่อก่อนจะเป็นสีแดงกันใช่ไหม
เอออันนี้เขาจะฟอกสีครับผมฟอกสีมาเรียบร้อยครับมันเสียค่าฟอกสี
เอเชียครับ ตัวนู้นเป็นเอเชียล้วน
จักน้อยก็เป็นสีชมพูแหละนุว่าสีรักไปย้อมสีอยู่
เกาหลีก็โอเค
ๆครับเกาหลีก็ขาวครับ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
หมาเด้อพันหมา
ถ้าเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเหรอ
ครับ เพราะว่ามันเป็นไหนที่
เขากำลังวิจารณ์พันหมาอยู่
เพิ่นว่ามาถึงไหนยกใส่อยู่มาถึงไหนจะมาถึงไหนหาว่ามาถึงนอกยังยกใส่แล้วเนาะ
ใครจะตั้งไงล่ะที่จะตั้งแบบนี้ มายูคาเยอะแยะตั้งแบบพี่ทำสามขา
แม่หนู หนู
เดือนจะหนูนี่บ่เฮ้ย
ว่าตัดบ่ลุง ว่าตัดเอาแค่เจ็ดเมตรบ่
สร้างผู้รับเหมาก็เริ่มส่อเดียวแล้วสร้างผู้รับเหมา
อืมเขาจะเดี๋ยวเขาจะก็ทะเลาะกันเอง ฮะลุง
แม่หนูแม่หนูอันนี้โอ้ใส่แต่หนูบ่ก็ก็มีอยู่สองคนก็สิสองคนตัวเห็น
ปูน
เอาน่ะแต่นั่นปานดบอกว่าจะเกียงจะเกียง เออปานนั้นบอกเขาจะว่าจะเกียงจะเกียง
งงกันได้น่ะงงอีกได้น่ะจะเก็บจังได๋เนี่ยงงกันได้เนี่ยน่ะ งงกันได้น่ะ
งงครับ
ครับ
ทองถุง
อ่ะเปลี่ยนเสื้อบ่โอ้
ไม่บอกว่าซื้อมา ทำให้เป็น
เปล่าเปลี่ยนแถววะ
หาทิปล่ำ
รักเป็กหลาย
ลำละสามบาท เห็นมันมาถือแล้วล่ำสามบาทร้อย
สัตว์เอาสิ
มันหนักโอ้ แต่ว่าซื้อมาค่ะมันตากฝนมันมันดอกเบิดเพื่อจะได้ใส่
เจ็ดเมตรเออเล็กเซนนึงเออเล็กเซนเจ็ดเมตร
ฮะ
นี่ครับ
เจ็ดเมตรกับวัดออกสามแล้ว
เออมันจะดึงไปเงี้ยวเนาะ
มันดึงมาแล้วมันลืม
โอ้ตาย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 
ได้อยู่คนเดียวเลย ร้อนเหรอ
มันจะตัดออกสามเมตรมึงแน่นะมันวัดไปหอดเจ็ดเมตร
กินหอยเจ้ามาเจ้า
อ่ะน่ะได้ดึงเข้ามาอีกป่ะนี่
บอกว่ากินตัดรวด
กินหอยอย่าคิดตอนเล็กไปอย่าดึงเข้ามาเลย
อากาศร้อนเอาน้ำไม่กินก็บ่กิน
อันเพื่องอเราบอก ทำเพื่องอหรอบอก
เทคานนะครับผมที่
งอสนมันได้ไหม
มายืนดักยังไงอยู่นี่เด้อตีดากเด้ เอาเบิ่งเอาเอาชิดแอดชิดฮอนดากอะพี่น้อง
เพื่อระบอนะเพื่อระบอ
เอามาฮอนอีก เอฟ ซี ข่อยมากเร็ว
สวัสดีครับ
เอามาอีกมาอีก
บ่ได้ว่าเพื่อฮอตเมตรแล้วเจ็ดเมตร
ฮอนให้ได้จักแปดนาทีได้แล้วเร็ว
พองอเขามาจากเส้น
เมตรเช้า
ฮะเออเจ็ดเก้าเลยเพื่อเป็นเมตร
ตุ๋ย
ดึงไปม้วนนะ วัดวัดออกสองเมตร วัดออกสองเมตรแปดสิบเออโอ้ยเนาะประเทศไทยเลย
นี่อะไรนี่นะ
ว่าแบบใส่ชุดเสือไม่ดงไม่ดี ต้องคุณภาพก็อายว่าใส่เสือเขามาเลย โอ้ยงานแบบ
เอา ไปแห้งแท้นี่
งานงานนั้น รายวันเดี๋ยวมันรับเหมาให้รับเหมาด้วย
อ่ะรับเมานุรับเมา
โอ้ย
นุเพิ่นบอกว่าเฮ็ดให้เฮ็ดงานรับเหมา
เฮ็ดงานแบบรับเหมาด้วย ไปพ่อเฒ่าก็ได้มันยึดสูบยาอยู่นี่ล่ะ
กินว่าเนาะดูหลังตัดพิษเลย
ลุงได้ไปมัดบอ ลุง
เป็นยังเข้าไปถ้าต่อกัน
ลุง
ฮะนี่ยังยังนั่น
ตัดผิด
ลุง
ได้ไปมัดบอ
ได้ยินได้ยินช่างพงบอกว่าออกสองเมตรซาวใช่ไหม
เอาเอาต่อทำกันนะทำกันลูกเคยเจ้าไหนเห็นไหม ทำไหมทำน้ำตาลไหม หรือไม่ทำหรือ
นี่เมนูจอเล็กเซนังก็ดึงไปให้มันเสมอกันแล้วก็ตัด
มาอู้ เอาอะไร
ไปใส่สมองไปในถอดเด้
ก็ได้คือกัน
ตะปูเหรอที่
ลวดกระซ้างรถนะ งอมันบ่ได้อันนั้นดอกบ่ได้ดอก
พอ ไม่ต้องทำที่
เออแล้วเหรอบ้าตัดเล็กนั่น
ลวดลวดตัดเหรอพี่
ไอซีแล้ว เขามีเส้นเนาะ
ไม่มาโลดนะ
ให้คิดอยู่บ้านอ่ะ
ตายอยู่
โอ้บอลกันไทยอยู่เนาะ
ทำงาน
เอาจากแล้วกล้องเป็นกลุ่มกล้อง
ดูมานี่สองปีแล้วไหม
เอาได้จับเราก็สนเด้
เอ
น้องเอ้ยปลอดภัยใช่ไหมพี่
อย่ากินเบิดก่อนเด้อ
ทอดไข่ใส่บักพริก
เออ
เป็นไงพ่อ
นี่ทอดไข่ใส่บักพริก
สุดยอดเลย
สูตรใดอะนี่
สูตรที่โลก
บอก
ทอดไข่ใส่พริก
ทอดไข่ใส่พริก
เอ้าเฮ้ยนี่หรอ
เจ้าคงโดนพิษตอน
เอาไม่เอาเลยแกงไม่สุ่มนี่ไม่สุ่มนี่มันนี่
สูตรใหม่
ทำไมไรได้ฮะ
ไม่สุ่มมันปะ
ทำไมไร
สมจังได
ไปอะไร
ไอ้หนู
ทำไม
ไรหน่อไม้มันไร
โอ้ทำไมไร
แมน
ภาษาแกงมาบ่นุ บ่ได้ซิมอยู่เบิดหม้อแล้วบ่
ก็ออกมือน่ะ
ผู้ใดกินเบิดก่อนเขียดเด้อ
อย่า จำแห้งเด้อฟังนี่นะเดี๋ยวมันสิความเด้
อร่อยไหมโจ้
ความปุ๊บลงหัวแห้งเลยเนาะก็
มาอีกอะ
จำแห้งเลย
อุ้ย
ได้เนาะ
ไปไกลๆเลยเจ้ามาใส่ปาติโท
โอ้ปฏิโทกัน
มายังไม่เสร็จนะ
มาอันนี้ดีบ่มาหนูจ้าสวนยาง
มาเจ้าบอก
เนียน
ไม่
มาสิว่าของคือลูกกว่าได้
ปะโทปะโทว่าแม่นมาฮื้อใส่ลูกข่อยพะนะ
จอนพอน
ตกลงหมาเลยจอนฟอน
งับเรียบร้อยแล้วบ่ได้ยินเสียงเลยงับเดียวเลย
ฮื้อใส่ลูกข่อยไว้แม่
ปั๊บปั๊บปุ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 ๊บเรียบร้อย
ไว้
สั่นมาแม่
ครับผมแปด
แล้วก็หลอดลมหน่อยๆนะ
ได้ไปหอดแปดบาทครับ
ครับคลิปที่สองครับ
เอาไปกินข้าวปะซ้ำ
ให้คนทำงานกินก่อน
ไอ้เปลือน่ะงอมแงบงอมแงบนั่นน่ะ
มันเกลียดเด้มันเกลียดอยู่
ให้เพิ่นให้เพิ่นได้แปดนาทีก่อน
มันขัดมาเข่าเด้
ตอนเล็กก็ได้ปั้มหัวล้มหมดบ่เลยโอ้ตัดลวด
ไปยางดอกเพิ่นตัดตัดลวดไว้ให้มาอืมอ่ะลุงมีอะไรมาเสิร์ฟอีกแล้วลุงโอ้
เอามาผู้ใดกินกับมาเบิ่งข่อยกินข้าวเด้อมา
ครับผมครับพวกมันพวกกินเขาด้วยครับคนเบิ่งเบิ่ง
เป่าเป็น
ผู้ใดเพิ่นก็เห็นกินนะครับกินเขาข้ามบักไง
ปลาทอดกบพี่น้องกันวันนี้โอ้ยแล้วก็กระโดดเป็นกบ
กินแล้วก็โดดกบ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 
คอยเลยเสียวเป็นตะความเด้อนะอย่าจำแห้งเด้อ
ตั้งให้เสมอเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โจ้ดึงไปแน่มา
จ้าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะน้องมนต์ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกราบสวัสดีค่ะ